จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอ
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
All systems go. Standing by. Mission control.
สบายสบายก็นี่มื้อเที่ยง จัดให้เต็มที่กับ KFC The Box Club เริ่มต้นเพียงชุดละ 149 บาท ถึง 24 สิงหาคมนี้
โปรแรงเปิดเมืองลดสนั่น 4 วันเท่านั้นที่โลตัส สะโพกหมูและหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ 178 บาท ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มถุงละ 119 บาท LG Smart TV ลดราคา 55%จากราคาปกติ ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ใหม่ ดาวนี่ สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้าหลังซัก ทั้งยับทั้งย้วยแบบนี้ ก็ต้องรีด รีด รีด แต่เดี๋ยวนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ใหม่ ดาวนี่สูตรช่วยป้องกันผ้ายับ ช่วยป้องกันรอยยับ รู้สึกผ้าอยู่ทรง ดูเรียบ ใส่ได้เลย ด้วยใหม่ ดาวนี่สูตรช่วยป้องกันผ้ายับ
เทสโต้ฉีกโฉมใหม่ ฉีกให้มัน อร่อย
ฉีกให้เข้มข้นขึ้น สีจัดขึ้น
ยิ่งฉีกยิ่งมันเทสโต้มันจะชัดเจน
เรียวมั่นใจ Nestle Pure Life ด้วย Intelligent Micro Filter กรองสะอาดทุกอณู ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
บอกลาไวรัสและกลิ่นฉุน
ฉุนน่ะ
ฉุนแค่ไหนก็ต้องทน
ใหม่มาจิคลีนผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว เช็ดขี้ไวรัสหลากหลายจุดสัมผัสในบ้าน หอมมาจิคลีนผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว
ก๊าซหุงต้มปตท ใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะมากกว่าความปลอดภัย เราอยากเห็นคนไทยมีความสุข ก๊าซหุงต้มปตท
รังนกดอกบัวคู่ นี่คือรังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน นี่แหละค่ะทำไมรังนกดอกบัวคู่ จึงเป็นรังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
วิกซอลสะอาดนาน เพราะมีสารเคลือบช่วยกันคราบต่อเนื่อง วิกซอลสบายนาน
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ปุ๋ยตรากระต่ายชาวไร่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งรวงสวยผลใหญ่เด้งดึงรับรองตราตรึงติดใจชัวร์
ปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจ ชัวร์เด้
กิจกรรมในแต่ละวันของลูกก็เหมือนด่านที่เขาต้องลุย ถึงเวลาเบรกต้องไมโล ที่มีแคลเซียมสูง และโปรตีน 4,000 มิลลิกรัม ลุยต่อเลย อร่อย ทุกเบรกต้องไมโล ลุยเลยลูก
พ่อคะวันนี้วันหยุดนะ เครียดนะ ให้พ่อพักก่อน ให้พ่อได้เวลามาสนุกกันโอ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 ริโอ
ฉีกตัวเองจากความวุ่นวายด้วยมอคโคนาทริโออเมริกาโน่ใหม่ แคลอรี่ต่ำ สดชื่น เต็มรสกาแฟ ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ 100%
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย Attack 3D สูตรน้ำคู่แท้เครื่องซักผ้า พลังช่วยขจัดคราบและช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ให้ผ้าสะอาดจริง
พร้อมเทคโนโลยี Real Time Anti-Bac ช่วยยับยั้งกลิ่นบนผ้าขณะใส่
คู่แท้เครื่องซักผ้าต้อง Attack 3D
สูตรน้ำ
KFC เสนอ All in One Bucket พบกับวิงแซบ4 ชิ้น ไก่ทอด 5 ชิ้น เฟรนช์ฟรายส์และมันบด จัดเต็มขนาดนี้ใครๆก็อิน All in One Bucket เพียง 299 บาท ถึง 28 กันยายนนี้
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืด2เท่า
ยืด2เท่าเหรอ
ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่น2เท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูงเปรี้ยวซ่าสะใจในแบบตัวเอง ความสดชื่นที่แตกต่าง สิงห์เลมอนโซดา
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืน
สมูทอี สะอาด อ่อนโยน เพื่อผิวบอบบางแพ้ง่าย
ถ้าเธอไปแจ้งตำรวจ